ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่งนะครับกลับมาพบกับผมวัชระดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรเช่นเคยนะครับนี่คือ1ชั่วโมงอัปเดตข่าวคราววงการลูกทุ่งนะครับให้ได้ทราบกันนักร้องก็หลากหลายค่ายเพราะว่าเรานำเสนอด้วยความเป็นกลางนะครับแล้วก็รวมทั้งข่าวคราวความเคลื่อนไหวเรื่องของการเปิดอัลบั้มแล้วก็เรื่องของนักร้องแล้วก็ประเด็นร้อนในช่วงที่3ด้วยครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามชมรายการของเราทั้งชมสดผ่านหน้าจอของ Spring News รวมไปถึงติดตามผ่านโลกของโซเชียลมีเดียนะคะรายการของเราก็มีให้ติดตามกันด้วย ผ่าน Facebook Fanpage ค่ะ ข่าวลูกทุ่ง มีหลายคนนะคะมาเพิ่มเติมแล้วก็มีมาคอมเมนต์ในรายการของเรา
ครับ
แล้วก็อยากจะให้เราไปเจาะประเด็นหรือว่านำเสนอเรื่องราวของนักร้องบางท่านนะคะซึ่งบางทีหลุดออกจากกระแสไปแล้ว หรือว่านักร้องบางท่านซึ่งหายไปจากวงการ
อ่า
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลย
อืม
ที่ติดตามกันเข้ามานะคะ
ใช่นะครับถ้าเกิดว่าเรานัดหมายกับนักร้องนะครับซึ่งปกติเราก็ติดต่อกันอยู่นะนักร้องบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระแสเพราะว่า
ค่ะ
ย้ายค่ายบ้างไม่ได้ทำผลงานต่อเนื่องบ้างบางคนเนี่ยก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวจนแบบว่าลืมเรื่องของการออกอัลบั้มมาเลยก็มีเหมือนกัน
แต่แฟนๆยังคิดถึงอยู่
ใช่นะฮะเราก็จะได้ไปตามตัวมานั่งพูดคุยกันในรายการเราก็จะได้อัปเดตในชีวิตนะครับว่าจะเลิกร้องเพลงเลยไหมหรือว่าจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการของเราก็จะมีหลากหลายมุมมองแบบนี้นะครับมานำเสนอกันเช่นเคยทั้ง3ช่วง
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงแรกนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับมาติดตามประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับกับนักร้องลูกทุ่งคนแรกนี้เป็นเรื่องราวของน้องหลิวอาราดานะครับต้องบอกว่ากระแสเพลงแดนซ์ของเธอที่ทำมาแล้วหลากหลายอัลบั้มนะครับก็ดูจะซ้ำๆเดิมครับล่าสุดนี้นะครับการทำงานของเธอกับค่ายมิวสิกดีก็เตรียมตัวที่จะผลิตผลงานชุดใหม่ออกมานะครับในสไตล์ลูกทุ่งแดนซ์เหมือนเดิมในฉายาธิดาแดนซ์นะครับที่ใครหลายคนรู้จักมักคุ้นใน character ของเธอเป็นอย่างดีครับแต่ว่าวันนี้เธอจะมีการนำภาษาเหนือมาผสมกับเพลงแดนซ์ของเธออย่างไรเพื่อที่จะเป็นงานใหม่ของเธอวันนี้ครับมีคำตอบจากหลิวอาราดา
สวัสดีค่ะหลิวอาราดาค่ะ ซิงเกิลใหม่นะคะก็อาทิตย์หน้าน่าจะได้ฟังกันนะคะ ก็เป็นเพลงสนุกสนุกเหมือนเดิม แต่ว่ามีสำเนียงความเป็นเหนือเข้ามาสอดแทรกนะคะ ก็เพราะว่า แต่ละชุดที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเพลงเหนืออยู่แล้ว แต่ไม่ได้เป็นเพลงโปรโมทแต่เพลงเนี้ยชุดเนี้ยซิงเกิลเนี้ยจะเป็นเพลงโปรโมทเพลงเหนือเลยนะคะ ก็ยังไงฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้เตยนะเจ้า
ตกลงแล้วก็คือเธอจะเอาคำเหนือมาใส่เป็นคำน่ารักน่ารัก
น่าจะเป็นคำที่แบบว่าเข้าใจกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วนะครับก็ต้องติดตามนะฮะเพราะตอนนี้เธอได้เตรียมตัวแล้วก็ปรับโชว์สำหรับเรื่องของการแสดงที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีนี้ด้วยครับ
จากเรื่องราวของธิดาแดนนะคะมาต่อเนื่องกันที่สาวหล่อแห่งบ้าน Rsiam น้องกล้วย Rsiam นั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะน้องกล้วย Rsiam เนี่ยเขารับงานเป็นวงนะคะเป็นทีมซึ่งจะมี backup ซึ่งเป็นสาวหล่อในสมาชิกของวงเขาเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าน้องกล้วย Rsiam ของเรานะคะเกรงว่าการเล่นหน้าเวทีนี่แหละค่ะจะไม่เหมือนแผ่นก็เลยทำให้เกิดการกดดันนะคะเธอต้องซ้อมหนักมากๆเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะเธอบอกว่าหน้าเวทีที่โชว์ออกไปแต่ละมุกแต่ละแก๊กนะคะหรือว่าการโชว์ต่างๆเนี่ยมาจากกึ๋นของเธอล้วนๆเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ กล้วย Rsiam นะคะ เจ้าของผลงานเพลงคนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปดีนะคะ แล้วก็ผลงานล่าสุดนะคะอัลบั้มเต็มเรื่องกล้วยกล้วยค่ะ เรื่องการแชร์ทำดนตรี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของพี่ๆทีมงานนะคะ พี่สิทธิพงศ์ที่จะทำดนตรีซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็พี่ปูนะคะที่ เป็นนักแต่งเพลงของกล้วยในอัลบั้มนี้ก็แต่งถึง 7 เพลงนะคะ พี่ปูก็คือผู้ที่แต่งเพลงคนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีที่ฉันเจ้าชู้ แล้วก็เหมือนโดนต่อยแล้วก็อีกหลายซิงเกิลนะคะที่อยู่ในอัลบั้มนะคะแล้วส่วนพวกเราก็จะมีเรื่องการดีไซน์ทาง หน้าเวทีแล้วแหละ เรื่องเวลาเราไปเล่นสดเราจะเล่นยังไงให้ออกมาเหมือนแผ่นมากที่สุดนะคะ เนื่องจากพวกเราเป็นศิลปินใหม่นะคะแล้วก็ ต้องซ้อมหนักจริง ๆ แล้วก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็เป็นสาวหล่ออีกคนหนึ่งที่มีแฟนคลับนะฮะติดตามเรื่องของการแสดงหน้าเวทีของเธออย่างเหนียวแน่นมากๆ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความเขาเรียกอะไรอะมีความรับผิดชอบไงกลัวว่าแสดงแล้วจะไม่เหมือนแผ่นกลัวคนดูจะผิดหวังก็เลยต้องซ้อมหนักมากๆเลยอย่างเงี้ย
ใช่และที่สำคัญคือเขาไม่เปิด backing track นะเขามีวง
ค่ะ
เขามีวงเขาต้องเล่นสดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันจะต้องแบบว่าละเอียดแล้วก็ต้องซ้อมหนักมากขึ้นไม่เหมือนกับนักร้องคนที่แบบมาแบบเดี่ยวๆไงเพราะวันนี้เขาขายเป็นแพ็กเกจยกวง
มันต้องเข้าขากันด้วย
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะต่อเนื่องกันที่เด็กสร้างของคุณดวงจันทร์สุวรรณีนะคะอีกหนึ่งสาวและกันภายใต้สังกัดของการมณีลายไทยนะคะนั่นก็คือน้องวาลีปิยมานั่นเองสาวสวยในตาโตนะคะเขาบอกว่าสาวคนนี้นะคะมาพร้อมกับความเพียบพร้อมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาน้ำเสียงนะคะซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยไปเทียบชั้นกับนักร้องรุ่นพี่ได้เลยนะคะซึ่งเจ้าตัวจะว่ายังไงกับการไปเทียบชั้นกับนักร้องรุ่นพี่แบบนี้ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะวารีปิยมานค่ะสำหรับเพลงลูกทุ่งนะคะก็ชอบมากๆเลยแล้วก็ คำว่าตัวแม่ของเพลงลูกทุ่งนี้อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ต้องบอกว่าสวย
แหม ค่ะ
นะเวลาเดินไปก็จะมีออร่าสง่างาม
ดูผ่องนะ
ดูผ่องนะแล้วก็มีคนไปทักเธอด้วยว่าเธอคือหญิงลีหรือเปล่าบ้าง
เหรอ
แล้วก็มีคนไปทักเธอช่วงที่ไปทำเทปช่วงของสงกรานต์น่ะบอกว่านี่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 ใบเตยเปล่าอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
นะเพราะว่าตัวเธอก็เล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะก็เป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่มีเขาเรียกว่าความเจิดจรัสนะในเรื่องราวของบุคลิกภาพส่วนตัวแล้วก็หน้าตาที่สะสวยของเธอด้วยนั่นเองนะครับไปที่สาวคนนี้บ้างครับสาวเสียงดีแล้วก็หน้าสวยแล้วก็หุ่นดีด้วยครับนั่นก็คือน้องกระแต
ค่ะ ค่ะ
Rsiam นะครับในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของเพจแอนตี้นะครับหรือว่าเพจของคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเธอเนี่ยได้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเรียกว่าตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วที่โดนมาอย่างหนักหน่วงจนข้ามมาถึงปีนี้ก็ยังมีเพจแอนตี้นะครับเกิดขึ้นมาบ่อยครั้งแล้วก็มีเพจใหม่ๆเกิดขึ้นมาถึงแม้ว่าเธอจะ ไม่แคร์ไม่ยี่หระกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ตามแต่เธอก็บอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นมาจะกี่แอนตี้กระแตก็ตามแต่เธอก็ไม่แคร์ครับ
สวัสดีค่ะกระแต Rsiam ค่ะ ไม่ได้ติดตามนะ แต่ว่าก็ทุกวันนี้ทำงานปกติ แล้วก็ไปไหนก็ยังปกติค่ะ ก็ไม่ได้ติดตามเขา <laughs> ไม่มีเหตุผลจะให้ติดตามค่ะ
นะอ่ะวันนี้มีสกู๊ปอะไรครับน้องน้อย
วันนี้ค่ะเราจะมีเรื่องราวของเบื้องหลังในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของสาวคนนี้ซึ่งต้องบอกว่าเธอหายจากวงการไปพักใหญ่เลยทีเดียวนะคะกับการไปเป็นคุณแม่
อ๋อ
ลูกหนึ่ง
ครับ
นะคะเพลงของเธอในอดีตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆทุกที่ทุกงานจะต้องเปิดอ่ะคุณลำไย
อ๋อมันกำลังหมายถึงคุณลูกนกสุภาพร
ถูกต้องค่ะวันนี้เธอมาพร้อมกับงานใหม่ล่าสุดนะคะชื่อเพลงว่าใจนะใจ
ครับ วันนี้เราได้ดูได้ฟังก่อนใครนะครับว่าเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเป็นอย่างไรกันบ้างเห็นเขาบอกว่ารีดน้ำหนักลงเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะดูซิว่าเธอจะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า
สวัสดีค่ะลูกนกสุภาพรนะคะหรือว่าคุณลำไยค่ะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีถมไปอย่ามาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆ
โอ้โห
มองฉันที่อะไร
ถ้าล่าสุดรักสำรองก็ประมาณสัก 5 ปีได้
มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา
5 ปีได้ 4-5 ปีได้แล้วค่ะ
อยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่า ไร
ยากมากเพราะว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่แบบว่าทันสมัยแล้วก็ดนตรีก็เร็วเร็วมากแล้วก็สนุกมากมันเป็นอะไรที่ ให้เรารู้ว่า เพลงมันนี่นะแดนเซอร์ที่เขาเต้นกันมันเหนื่อยขนาดไหนเราก็รู้แล้วว่าอุ้ยเพลงมันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนลำไยถ้าฉันรวยหรืออะไรเพลงที่เต้นที่ผ่านมาแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าดนตรีหนักแล้วก็สนุกสนานชอบชอบค่ะ